เอางี้มึงฟังกูนะกรุ๊ปใหญ่มึงฟังกูนะโอเคป่ะมึงตามกูมามึงตามกูมามึงค่อยๆตามกูมา
แต่มัน
ไปตามพี่ตั้มไป
ไม่มีใครแค้นเนาะไม่มีใครแค้นเนาะไม่มีเนาะ
พี่เกตพี่จะดึงใครไปบ้างพี่พูดเลย
เอาไอ้ตัวปืนไอ้รีวายแล้วไอ้รถเป็นไอ้รีวายเจ
รีวายกับเจที่เหลือมากู
รีวายเจของไอ้เจกับรีวายมันมาคันเดียวกันปะ
คนละคันไม่คนละคัน
ทำดี
ไอ้เจไม่เอาพี่ขอไอ้บอสดีกว่าบอสกับเจสองคันพอ
ได้
โอเค
ไอโฟนรู้หน้าที่นะ
ล็อกรถด้วยนะเดี๋ยวมันแคส
ไอวิชั่นไลน์เนี่ย
ตามเข้าฝั่งหุ่นใช่ไหมตั้ม
ไอ้มึงฟังกูรีบตรงขึ้นมาเลยมึงรีบตรง
ตามมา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 เร็วตามมาเร็วตามมา
ไอ้อยู่กับพี่นะไอ้บอส
เฮ้ยถ้าเกิดกูสั่งลงเหลืออะไรมึงในวอลมึงต้องลั่นนะเว้ยเข้าปะ
ชอตติ้งทุกคนชอตติ้งทุกคนชอตติ้งทุกคนนะ
เอาเปิดเพลงแล้ว พี่ผมเปิดวันมิวแล้วพี่แจ๊คผมเปิดวันมิวแล้ววันมิวแล้วพี่ ผมเปิดวันมิวแล้ว
เน้นล้วงมันออกมาเน้นล้วง เข้าใจคำว่าล้วงใช่ปะได้ปุ๊บออกอย่ายืนนาน ไม่ว่าเพื่อนหรืออะไรกู เขาเรียกว่าอะไรมึงทุกคนต้องโฟกัสมันเลยนะเว้ยมึงห้ามให้มันหลุดเข้าไปนะเข้าปะ
โคนอย่าโคนนะ
ผมขออย่างนึงไฟนี้ขอมีดเยอะๆนะเว้ยวงไอ้
ขอมีดใช่ขอมีด
มีดเยอะๆมึงเบิร์ดกันมัน4 ทีตายเว้ย
มึงไม่หม่งนะไม่หม่งไม้นะ
มึงเกาะรัวๆนะเกียนะปัดเกาะรัวๆนะปัด
เกาะมึงมี30ตัวมึงกดรัวๆเลยเลขเกาะมึงกดไปเลยไม่ต้องกลัวหมดเกาะไม่ล้มมึงก็แม่งก็กดไปเลยมึงไหวเว้ยเล่นมีดเยอะๆช่วยกันเบิร์ดไอ้เหี้ย
ระวังโดนยิงนะ
พี่เกตมันผมต้องเข้าไปด้วยพี่เกตหมายถึงว่าผมต้องเข้าลึกไปนะพี่เกต
ไอ้ตามว่าไง
ผมต้องเข้าลึกเข้าไปอ่ะ
ฟังกับเสียวพี่แต่ตอนนี้กูแมน
ตามกูมากูคือคันหน้าสุดดูกูเป็นพอยต์นะดูกูเป็นหลักนะ
ตามนะดูตามนะ
ตั้มคันหน้าสุดพี่ตั้มคันหน้าสุดพี่เจส R50 พี่ตั้มคันหน้าสุดพี่เจส R50
แจ๊บประตูดับเบิล
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบกูหันหน้ารถอยู่มึงเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
โฟกัสตั้มโฟกัสตั้ม
อย่าเข้าไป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 
ใจเย็นนะไม่ต้องทำอะไรนะ
ฟังเสียง
เฮ้ยข้างหลังใครห่างๆมึงขึ้นมา
ไม่ใช่แค่ฟังอ่ะแต่มึงต้องดูตัว
เดี๋ยวกูปิดให้มึงเล่นเลย
เพื่อนทำอะไรทำตามเพื่อนดิเพื่อนทำอะไรทำตามเพื่อน
ไม่ชิดกันหน่อยไม่ชิดกันหน่อย
เฮ้ยฟังนะไอ้เซเว่นบอกว่าอยู่ข้างหลังแป๊บนึง
ใครมีปืนลั่นหน่อยใครมีปืน
เฮ้ยมาแล้วชนแล้วชนแล้วชนแล้วพี่แจ็คพี่ต่อยไม่ได้พี่ลงมาพี่ลงมาเดี๋ยวลงมาพี่
เดินตามมาเดินตามมาได้เดินตามมาได้
เดินตามมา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  เดินตามมา
มานี่เดินตามไป
มันตายมันตายเดินตามไปแล้วขึ้นไปเดินขึ้นไปช่วยเพื่อน เฮฟังกู
ดันไปเล่นดันไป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 
ดันไปดันไป
ดันไป ดันไปส่งไปดันไป ส่งไปออก เอาส่งไปออก
ต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไปต่อไป
มือเบิ้มมือ
ขึ้นมาขึ้นมา
ดึงเพื่อนมาเพื่อนมากับเพื่อน
เอาส่งไปเอาส่งไปเอาส่งไป
ตายเหี้ยอะไรตายตายเหี้ยอะไรตาย เหี้ย
ไปเล่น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 
เชี่ยปืนแม่งโคตรเยอะไอ้เชี่ย
ไปเล่นไปเล่น บัดเล่นเลย
เชี่ยกูเอามันดับแล้วเมื่อกี้มันแคบว่ะมันตีมั่วไม่ได้แต่ผมตีมันดับไปหนึ่งนะเมื่อกี้ เชี่ยแต่ปืนมันเยอะมากมันยืนยิง4-5 ตัวมึงดูดิปืนมันโคตรเยอะไอ้เชี่ย ทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อยน้องทะลุมาหน่อยน้อง น้องทะลุมาหน่อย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 น้อง
ไปลึกกว่านี้เอาไปลึก
ทะลุมาหน่อยน้องทะลุมาหน่อยน้องทะลุมาหน่อยน้อง
ข้างหลังมีมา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 
เลยเล่นเลยไป
ชุบเพื่อนชุบชุบ
โอ้ยข้างหลังเข้าหลังเข้าฟัง หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าไอ้โง่นี่มาแล้วข้างหลังอ่ะ เพื่อนหลังบ้านได้ไหมเฮลีเพื่อนหลังบ้านชุบพี่บอยแล้วชุบพี่บอยแล้วเล่นด้วยกัน
มาเลยน้องมาเลยมาเลยน้อง
ชุบพี่บอยเลยนะ
มาเลยน้องมาเลยมาเลยน้องมาเลย
บอยแล้วชุบพี่บอยแล้วชุบพี่บอยแล้ว
มาเลยมาเลยน้อง
ปีหลังดิปีหลังดิ
มาเลยน้องมาเลย มาเลยน้องน้องมาน้องน้องมาชุบพี่น้อง
เพื่อนมึงเพื่อนมึงรู้ไม่ตายมึงรู้ไม่ตาย
น้องมาชุบพี่หน่อยน้อง น้องมาชุบพี่หน่อยน้อง น้องมาชุบพี่หน่อยน้อง
ลุม
ชุบกูดิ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 
กลับไปเล่นกลางไฟดิ
ชุบดิ ชุบดิ
เอากลับไปเอากลับไปเอากลับไป
ชุบดิเฮ้ยชุบดิ ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่มีใครเห็นเลยสัตว์ เชี่ยไม่มีใครเห็นเลย ไอ้เชี่ยไม่มีใครเห็นเลย เห็นหน่อยเห็นหน่อยสักคนนึงเห็นหน่อยเห็นหน่อยดิเห็นหน่อย ไอ้เหี้ยไม่เห็นในสัตว์ เฮ้ยเห็นมะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นมะเนี่ย โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยมันเห็นปะวะไอ้สัตว์ น้องมึงเห็นมะเนี่ยน้องชุบเลยดิ เห็นหน่อยดิเห็นหน่อยเห็นหน่อย เห็นหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อย เออไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิมึงดิเสียงกูป้ามึงเอามาดิมึงเอามาดิสองเฮียนี่เอามาดิมึงเอามาเดี๋ยว
ขวยเอ้ยมึงมองไม่เห็นกันเลยได้ไงวะ ตามชก เดี๋ยวกูเล่นให้
ไปนะมันชุบเพื่อนนะปอน
เออชุบเลยเดี๋ยวกูจะฆ่าเลยเออ ปืนตั้มปืนอยู่ด้านหลังตั้มปืนอยู่ด้านหลังมันยิงให้มึงชุบด้วย เฮ้ยไปดิดันไปด้านหลังดิดันไปด้านหลังหน่อยดึงดิดันไปด้านหลังหน่อยดิดันไปหลังไฟดิดันไปหลังไฟดิดันไปหลังไฟหน่อยดันไปบ้านหน่อยดิดันไปบ้านหน่อยดิ
ได้ครับยังโง่ได้ครับ
กลางไฟเยอะกลางไฟไปเยอะ
ดันเพื่อนนะ
ไม่ตาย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 
เพื่อนนะต้องดันเพื่อนนะเอ็มดีต้องดันเพื่อนเอ็มดีตรงนี้แล้วไปเอาเพื่อนเอ็มดี
เนี่ยยำนี้
เฮ้ยชุดตรงเพื่อนดันเพื่อนดันเพื่อนเมื่อเยี่ยโง่ไอ้เยี่ยโง่
คุยอะไร คุยอะไรเนี่ย
คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ
คุยอะไรเนี่ย
คุยตัวเบียว
เลยมึงสัตว์มึงอะตัวเบียวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตายดิสัตว์ฆ่าเพื่อนทำเหี้ยอะไรอะ
พูดดีพูดดี
มึงคุยอะไรเหี้ย
ดึงศพดึงศพดึงศพดึงให้ดึงศพดึงศพ
ทำเหี้ยอะไรกูได้สัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรกูได้ทำเหี้ยอะไรกูได้ทำเหี้ยอะไรกูได้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกูได้ไอ้เหี้ยดับดิสัตว์ คุยอะไรไอ้เหี้ยคุยอะไรเหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ไอ้เบียว ไอ้เหี้ยเบียวไอ้สัตว์คุยอะไรเหี้ย
คุยอะไรไอ้เหี้ยนี่ไม่ไหวเหี้ยชั้นต่ำเหี้ย
พี่เล่นมีดได้ป่ะพี่เล่นมีดได้ป่ะเล่นมีดได้ป่ะเล่นมีดได้ป่ะ
ฟังคุยไอ้สัตว์เดี๋ยวเวลาคุยแล้วคุยแล้ว
คุยอะไรเหี้ย
หัวลืมปี
คุยอะไรเหี้ย
แล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาทำเหี้ยอะไรได้วะเซทีไม่เมสักตัว
ไอ้เหี้ยแก
ไปเล่น
ไอ้เหี้ยเสียตลอดไอ้เหี้ยเสียตลอดแกมันยาวอ่อนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เด้อ
ทำอะไร ทำอะไร
มีด
ทำอะไร
ไม่ต้องเล่นไม้แล้ว
ไอบอลมันโง่ควายไอ้เหี้ยบอลไอ้ควายที่ห่วงแต่จะบัฟไอ้เหี้ยบอล
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยไอ้พวกกระจอกมาหมดแล้วย้ำหน่อยยังไม่ตายนะตรงนี้ยังไม่ตายนะ
ทีบทีบ
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ยัดมายัดมาโหลต้องมาไปช่วยเพื่อนมาไปช่วยเพื่อนมา
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายข้างหน้าเยอะไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน สวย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 
ไอบอลในควายหัวแต่จะบัฟไอ้เหี้ยเพื่อนเขาคอควายหัวแต่จะบัฟไอ้ควายควายบอลไอ้เหี้ย
ปากไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายอะไรสัตว์มึงเป็นควายอะไรเหี้ย
ควายเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรไหน
เหี้ย กูชี้ขวาอยู่กูตายได้ไงวะ ไม่อย่างเลือน สวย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 เราฟื้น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 อยู่เราฟื้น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 คนดูเราฟื้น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 เราไม่ตายเราไม่ตาย มีคนชุบแล้ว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 
เอาหมดแล้วเหนื่อยเปาพักเลยเว้ยเปา
เดี๋ยวกูซ้ำเองเดี๋ยวกูซ้ำเองหลบดิไอ้เหี้ยเอ๋อเนี่ยเดี๋ยวกูซ้ำเอง มาดิไอ้เหี้ยเอ๋อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้จนไอ้เหี้ยไอ้จนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ไอ้เปรตไอ้เหี้ยตัวเลียไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวเลียไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
กลับไปเล่นตรงกลางกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไอ้ตัวเลียอยู่ไหนไอ้ตัวเลียอยู่ไหนวะไอ้ตัวเลียอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ยตัวเลียอยู่ไหนวะไอ้ตัวที่มาก่อนไอ้เหี้ยไอ้ตัวเลีย ไอ้เหี้ย ไม่โคตรเยอะเลยไอ้สัตว์ ก๋วยเตี๋ยว ไอ้เหี้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่โคตรเยอะมันตีกูตายอ่ะ เฮ้ยแต่เราฟื้นอยู่นะเนี่ยเราฟื้นอยู่นะเนี่ยคนดูเราฟื้นอยู่เนี่ย
ช่วยบังช่วยเราคุยกันสองคนเลยกันสองคนคุย เอาศพเพื่อนชุบบอลยัง
ชุบดิชุบดิชุบดิชุบบอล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 ขึ้นมาดิชุบบอลดิ
เฮ้ยกูเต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 ย
ศพเพื่อนด้านหลังเยอะได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาไปปิดปืนมัน
ได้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 น้องพี่ไปเองพี่ไปเองน้อง
หน้าหลังไปพี่หน้าหลังไปหน้าหลังไปเพื่อนหมดเพื่อนหมดเพื่อนหมดดิเพื่อนหมด
อ่ะ
ข้างหลังเอาให้หมดไม่มีคุยอะไรคุยอะไร
เพื่อนทะลุมาพี่ไปไอ้เล่นปืนให้หน่อย
มันจะทะลุมาศพเพื่อนมันนะ
มึงเป็นควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
แค่ปากดีเหี้ย
ฟังกูเกิดมาตรงนี้
เพื่อนเพื่อน เพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนให้หมดไปชุบเพื่อนให้หมดไปชุบเพื่อนให้หมด
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยย้ายศพย้ายศพ ย้ายศพยิน
เชี่ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้โนเนมไอ้เหี้ย
ย้ายศพมันหนีย้ายศพมัน
ลุกขึ้นมาน้องชายลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาปิดพี่ไม่ได้หรอกมันโง่ มึงเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ๋อ
มีเชี่ยอะไรพี่
มึงเป็นปะเนี่ย
คนละพี่กูไม่คนละพี่
มึงเป็นเหี้ยอะไร
คนละพี่กูไอ้สัตว์เป็นเชี่ยอะไรเป็นเชี่ยอะไรพี่กู พี่บอลไปเล่นอะไรไปพี่บอลไปเล่นอะไรไปพี่บอลไปเล่นอะไรไปพี่บอลไปเล่นอะไร
เป็นเหี้ยอะไรเอ๋อไอ้สัตว์ไหวปะไอ้เหี้ย
ไหวแล้วฟังกูไม่มีคุยอะไรเลย
มึงไหวปะไอ้เหี้ยเอ็มจีไอ้เอ็มจี
พี่บอลไปเล่นอะไรไปพี่บอลตรงนี้พอไม่เล่นพี่บอลตรงนี้เป็นเชี่ยอะไรพี่กูไอ้สัตว์ไอ้คุยแก๊งกากที่ทุเรศมึงเป็นบอลนะเสียไม่ได้นะ
ไอ้ควยมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควย ไอ้ควยมึงทำอะไรมึงทำเหี้ยอะไรเสี่ยวฮะมึงทำเหี้ยอะไรเสี่ยวมึงไหวกูป่ะมึงไหวกูป่ะไอ้สัตว์มึงไหวกูป่ะไอ้เหี้ยเสี่ยวฮะไอ้สัตว์มึงไหวกูป่ะไอ้เหี้ยมึงเอ๋ออะไรมึงเอ๋ออะไรมึงเอ๋ออะไรไอ้สัตว์ตายไปดิเหี้ยโง่ไอ้สัตว์
แต่ไปเล่นนี่เยอะๆนะ
โดนปืนแล้วมึงรู้ป่ะไอ้สัตว์
ควายเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอาตัวไปเอาตัวไปเอาตัวไปมึงทำเหี้ยอะไรเอ๋อมึงทำเหี้ยอะไรเอ๋อไอ้เอ๋อมึงทำเหี้ยอะไรเอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์มูต้อเหรอมึงมูต้อเหรอมึงไอ้สัตว์ มึงเป็นควยอะไรมึงจะไปไหนไอ้เหี้ย มึงจะไปไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยเอ๋อมึงจะไปไหนไอ้สัตว์ มึงไปไหนมึงเหี้ยทำควยอะไรมึงเหี้ยทำควยอะไร
เพื่อนตายหาหมดแล้ว
เฮ้ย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 
เสียตลอดเสียตลอด
ตายเหี้ยไปสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแกงกระจอกแกงกระจอก ข้ารอพระบาททุกจานไปข้ารอพระบาททุกจานไปไอ้เหี้ยกระจอกมึงจะไปไหนควายมึงจะหนีแล้วไอ้เอ๋อไอ้เหี้ยเอ๋อมึงไปไหนจ๊ะมึงมาดิดิไอ้เจ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงตามไปเสียงอะไรสัตว์
ไอ้ควายหัวควายอะ
เว้ยแกงกระจอก
มึงชูพี่กูดิมึงชูพี่กูดิมึงชูพี่เปิงดิมึงชูพี่กูดิสัตว์แล้วกูชูแล้วกูชูพี่บอลแล้วกูชูพี่บอลแล้ว
ชูพี่
ชูแล้วชูแล้วชูแล้ว
ดีกูไป
กูเอามาด่ามดิพี่เว้ยไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
โคตรมันน้องโคตรมันโคตรมันน้อง
ตีไว้คาตีไว้เอาตัวมันคาตีไว้
ไป
ไอ้มือเอามานี่ปัญญาอ่อนดิมือเอามานี่ไอ้ปัญญาอ่อนดิมือเอามานี่มาทำอะไรได้ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ไก่โง่ไอ้โง่ไอ้ควาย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 ไอ้ควายตัดไอ้ควายเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรตัด
เอาศพติดมือทุกคน
เอาศพเดียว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 เอาศพเดียวศพเดียว
ไปอุ้มศพนะพี่ไปอุ้มศพ
เอาศพดีน้องเอาศพดีน้อง
ไปเอาศพพี่ข้างหลังไปเอาศพไปเอาศพทั้งหมดไปเอาศพทั้งหมด
สุดท้ายใครวิน
ไอ้เหี้ยสุดท้ายเงียบเงียบสุดท้ายเงียบเลยสุดท้ายเงียบเลยเหี้ย
ปล่อยหมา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 
สุดท้ายเงียบเลย
เอาศพ
อะไรวะ
ใครมีศพแล้วออกไปใครมีศพแล้วออกไป
หารถหารถหารถตัวเองหารถตัวเองหารถหารถหารถ
จอกเหี้ยซีนเหี้ยตัวตลกวาย
ไอ้ตัวเลียไอ้ตัวเลียอยู่ไหนเฟรมไอ้เฟรมตัวเลียอยู่ไหน
คุณเล่ไอ้เหี้ยสุดลงวีโก้ไอ้ควยเจ้าหมาพ่อหมาวะ
ศพอยู่ข้างหลังไปเอาศพไปเอาศพข้างหลังไปเอาศพ
จอกจัดเลยเว้ยไม่มี
ไปเอาศพข้างหลังไปเอาศพข้างหลัง
ไม่เจอไอ้เหี้ย
มีพวกตัวเลียไอ้เหี้ยตัวเลียเต็มไปหมดเลย S S D เหี้ยตัวเลียไอ้
ไม่ไหวเฮียเจอพวกกูก็ไม่ไหว
ไอ้พวกตัวเลียไอ้เหี้ย
ไปไปไปไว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 
พี่แจ๊คผมมาดิ
อันนี้รถกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยรถ
ขวยกระจอกไอ้เหี้ยขวย
เฮ้ยควยเล่เดินเยี่ยมึงกากไอ้เหี้ย
สวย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 มีแต่ตัวเลียมีแต่ตัวเลียมีแต่ตัวเลียไอ้เหี้ยมีแต่ตัวเลีย
ขอพูดอะไรสัตว์ฮะปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยแก๊งสุดรวมตัวเลียไอ้เหี้ยแก๊งสุดรวมตัวเลียไอ้ตัดตัวเลียปอกคอตัวเลีย
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน227 227
ไวกว่านี้ไวกว่านี้
ใต้ตีนตลอดไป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 ไอ้เหี้ยพวกมึงก็รู้บ้างนะเว้ยว่าใครคิงใครไพ่ไอ้ทุเรศไอ้ตัดไอ้เหี้ยมโนไอ้เหี้ยพวกมโน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาศพมันให้หมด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 
ใครไม่มีศพศพไป
เออรู้แล้วรู้แล้ว
มีศพยกโซดอะมันแค้น
ฟังใครที่อยู่ในวอล
อยู่ตรงแถวไม่เป็นไรไม่ต้องพูดในนี้ไม่ต้องพูดในนี้ไปตามเลย
มันแคสรอเลยน้องรอเลยรอเลยยกคนที่ปล่อยไม่ได้
มึงต้องไม่ให้อยู่นะมึงเมา